หรือน้องประกายเพชรอุมาปร น้องสาวของพระเอกธเนศอุมาปร รับบทเป็นเพ็ญแขนะครับ เป็นพี่สะใภ้ของเจ้าคงคา นี่ครับเป็นเมียของเจ้าเสียคม
สังคมเดี๋ยวนี้ มี ที่ไหน เรียกเนียน คุณนายทั้งนั้น ใครๆก็ชมสังคมทุกชั้นต่างมองว่าฉัน เชิดชาย แม่สาวสวย หุ่นเซ็กซี่ ฉันเป็นผู้ดีมีหน้า ชอบพกมือถือ หลายท่าแต่งตัวสู้เสื้อชอบสายชอบเด่นชอบดังเป็นแค่ชอบดี ดื่มเบียร์ใจเป็นสบาย โอ้ย คุณแม่คะ แถวย่านบ้านหัวหาดแถวเนี้ยโอ้โหรู้จักดิฉันดีนะคะคุณนายเพนแขค่ะ ปล่อยเงินกู้ออกดอกร้อยละยี่ ฉันเนี่ยนะมีลูกน้องเยอะมากมายหลายกองเลยเป็นคนรวยนะแม่ไอ้พวกกระจอกงอกง่อยเลยนะดิฉันไม่คบหรอกค่ะอ๋อจนไม่คบแต่ระดับคุณหญิงคุณนายที่มานั่งดูเนี่ยคุณหญิงคุณนายทั้งนั้นเลยนะ เพื่อนดิฉันเองนะคะแต่เมื่อก่อนนะคะดิฉันเนี่ยไม่ใช่ตัวเปล่าเน่าเปื่อยนะคะเป็นผู้หญิงธรรมดาเมื่อก่อนก็จนอย่างเขานั่นแหละไม่มีจักรินโอ้ยนี่มีพอโตเป็นสาวขึ้นมานะรีบอยากมีผัวแต่เด็กใช่ไหมโบราณเขาว่ามีผัวเนี่ยมีผัวผิดแต่คิดจนตัวตายนะแม่เอ้ยพูดถึงผัวเก่านะแม่นะไอ้เข้มฉันนั่นไงไอ้เข้มนะโอ้โห นี่งานก็ไม่เอาไม่ทำอะไรไม่ทำมายักหาอะไรเลย นี่ก็เบื่อจริงๆเลยนะแม่นะได้ข่าวว่ามันเนี่ยไปตีกับเขาดูตำรวจจับติดคุกมาแล้วไปปล้นไปจี้เขาสมบัติมากมายไก่กองมันก็ตกเป็นของฉันใช่ไหมแม่ ฉันก็เลยหนีมาเลยผัวติดคุกใครจะไปอยู่ทนละแม่นะฉันก็ไปเจอผัวใหม่นะ ผัวใหม่ฉันนะอุ้ยแม่จะบอกอะไรให้นะ รวยแม่รวยระดับ100 ล้านมีโรงสีพระเท่าแก่โรงสีซะด้วยนะแม่นะอ้ายฉันนี่แหละโห วาสนาดี มีผัวแก่ไม่เป็นไรแต่รวย เพราะอยู่กินกันไปไม่ได้นานหรอกแม่ผัวฉันนะเอามาพาดตายหาไปแล้ว แล้วทีนี้นะทรัพย์สมบัติก็เป็นของใครก็เป็นของฉันคนเดียวฉันก็เลยเก็บเด็กมาคนหนึ่ง อาคม
มาแล้วครับเจ้าเข้ม
ผมว่าจะเป็นเสียอาคมผัวใหม่ฉันเองแหละ ผัวใหม่ฉันนะ
แข
พี่น้องชายคงคา
แขจ๋า
โอ้
โอ้แขมาแล้ว
สุขสบายค่ะ
ขอบคุณนะแขนะ
เฮ้ย
กระบาลแขไม่เคยตกเลยนะแข
อยู่ตลอด
ขอบคุณครับ
กันฝนกันลมได้ด้วย
รักแขเสมอนะ
นี่
แขจ๋า
รวยค่ะ
แขอยู่หรือเปล่า
สบายมาก
เอ๊ะถามคนแถวนี้เขาบอกว่ามีเดินมาเถอะมีบ้านหลังนี้หลังเดียวแหละก็คงจะใช่แต่ทำไมถึงไม่มีใครตอบรับเดี๋ยวเราถือวิสาสะเข้าไปเลยแล้วกันนะ
วันนี้ นัดกับเพื่อนไว้แล้วจะไปเที่ยวสยามพารากอน
แข แข แขจ๋า แข
นี่ครับ ในเรื่องลิเกเขาชอบผู้หญิงครับนอกเรื่องเขาชอบผู้ชายหล่อๆ
ตะป๊อกแกรู้ดี แข
ไม่ใช่ นี่มึงยังไม่ตายเหรอ นี่มึงออกจากคุกมาแล้วไง
อ้าว ทำไมแขพูดพี่อย่างนี้อ่ะ พี่เข้มไง พี่เข้มหัวแข็งไงจ๊ะ
อย่ามาใกล้ตัวกูได้ไหมสกปรกเข้าใจไหมไม่ชอบเสนียดมาก
ทำไม อ๋อ รังเกียจผัว ไม่เป็นไร แขจ๋า พี่เข้าใจแขดี ตั้งแต่พี่เข้มติดคุกไป
ทำไม
ความสุขความสบายคงมาถึงแขสิท่า เพราะเงินทองที่พี่มีอยู่ แขได้ไปหมดนี่ ใช้สบายนี่ ทีนี้เป็นคุณหญิงคุณนายนะ คุณนายเป็นแขโอ้โห เดินผ่านใครนะถามใครว่าบ้านเป็นแขอยู่ไหนอ๋อคุณนายเป็นแขหลังนี้
คนรู้จักกูเยอะ
มีเนื้อมีหนังแล้วนี่
อ้าวทำไม
เพราะฉะนั้นแขก็รู้อยู่
มึงไม่ธุระอะไรจะมาหากูเนี่ย
ว่าพี่ไอ้เข้มลำบากเงินทองแม้แต่บาทแต่แดงเดียวไม่มีติดตัวมาพี่อยากจะขอร้องความช่วยเหลือจากแขโดยการขอยืมเงินแขสัก300,000ได้ไหมจ๊ะ
โอ้ย โอ้โห เงินตั้ง300,000มึงจะบ้าเหรอฮะ
แข
มันไม่ใช่น้อยเลยนะฮะถ้ามึงอยากได้มากนะนนมึงไปขอแม่มึงนนคน หน่อยไอ้
แหม อย่างแขไม่มีแล้วใครจะมีละจ๊ะ
นี่ อย่ามายุ่ง
นะจ๊ะพี่ยืมเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็มาใช้ก็ได้
หลบ
นะแขนะ
ไม่ได้ เดินประตูเดินออกไปออกจากบ้านกูไป
ไล่ เดี๋ยวนี้ไล่
อ๋อ
อ๋อพูดกับกูอย่างนี้เหรอ
มึงจะทำไม
อีแขอีที่ผาย อีเข้มเจ๊อีอะไรอีอะไรเดี๋ยวกูเดี๋ยวขวางไปท้ายตามจะแถมมันท้ายให้ด้วยเลยเถอะ
ทำไม โอ้
อีแขมึงรู้ว่ากูใคร
ย ทำไมมึงเป็นใคร
กูนี่ดินหัวหาดนะเว้ย
โอ้โหนี่หัวหาด
อีทิพย์เดี๋ยวหัวทิ่มเดี๋ยวเถอะ
โอ้โห ทำไม
เฮ้ย
กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย
ทำไม
ทำไมมึงจะทำไมกู
อ๋อ เดี๋ยวนี้กูไม่ได้
ลูกน้องกูยังไม่กลัว
ใช่เลย
ไม่
คนอย่างกูน่ะไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับมึงแล้วคนอย่างมึงอีแข มึงคบกูที่ผลประโยชน์
ทำไม
พอกูไม่ได้อะไรจากมึงนะมึงไม่ได้อะไรไป
นี่
กะทิผัวส่งกูเหรอ
กูจะบอกอะไรนะ
ทำไม
ตั้งแต่กูอยู่กับมึงมาเนี่ยโอ้โหไอ้ผัวแห้งซวย ไม่มีจะกินใช่ไหม
ใช้ได้เนี่ย คนอย่างมึงมันใช้ได้ไม่เป็นไร เอ้ยกูจะบอกให้รู้นะถ้ากูไม่ได้จากมึงไม่เป็นไรกูไอ้เทพคนนี้ก็เจ้าเป้าประกาศไต่หัวเลยว่า
จะทำไม ไม่เลย
มึงอีเพชรแข
คนกูไม่กลัวคน
เคยเป็นโสเภณีเก่าเคยเป็นเมียข้าแค่มาก่อนเจ้าข้าเอ้ยอีแขเคยเป็นเมียฉันมาก่อน อะไร
โอ้ยโอ้ยแม่งมันเอาความลับกูมาเปิดเลยก็มาขายกู
ทำไม
เฮ้ย โอ้ เข้ม เข้มจ๋า โอ้โอ้โอ้
ไม่ต้อง ไป
โอ้
ไม่ต้อง
หน่อยนึงนะ
ไป
นิดนึงนะ นั่นถีบเลยชิบหาย
ก็พูดดีด้วยแล้ว
ดีจ้าทำไมนะมึงอะ
เอาอะไรมาจะรีบไป
น่าเบื่อมึงเจอกูเนี่ยเดี๋ยวก็เจอATM กดขอตังค์ ก็ได้ กูให้ก็ได้ แต่กูต่อได้ไหมอ่ะมันแพง
ต่ออะไร
ตั้ง300,000นะกูไม่ไหวว่ะ
มึงจะต่อหรือเท่าไหร่ โอ้โห
300ก็กูให้แล้วเนี่ย
แผลตกพวบเลยนะไม่เอากูจะเอา300,000
โอ้โห ก็ได้ เงินก้อนนี้เป็นก้อนสุดท้ายนะ300,000ที่ให้ไปและอย่ากลับมาให้เห็นหน้าอีก
ตกลงจะแขจ๋า
เข้าใจไหม น่ารำคาญแม่มึงเนี่ย มาขอตังค์เนี่ย รู้จะตายจากที
เมื่อก่อนจะลา ตัวข้าไอ้เข้ม
เดี๋ยวเซ็นเช็คให้
และจะขอเติมเต็มเพ่นแค่ ทั้งดอกทั้งนนทุกคนแท้ๆอยู่แบบแย่ๆทุกอย่าง
รู้ว่าพี่อดให้สดจนอิ่มพี่เข้มก็ยังยิ้มไม่ออกอยากได้ อะไรทำไมไม่บอกถ้างั้ รีบออกไปห่างๆแม่เช็คแล้วก็ตาย
จะขอของแถมหอมแก้มขาวๆไว้เป็นกับข้าวกลาง
เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า ไปเลยไป
เป็นเวลาเดียวที่เจ้าคงคามาเห็นครับท่านผู้ชมที่เคารพ เอาแล้วครับนี่
ตายห่าแล้วคงคาน้องผัวมาสิ
พี่เป็นแข ผู้ชายคนเมื่อกี้เขาเป็นใครอ่ะ แล้วมาทำอะไรในห้องของพี่
เดี๋ยว คงคา ทำไมล่ะสีหน้าตาแหมตกใจไปได้
เอาจะไม่ให้ผมตกใจได้ยังไงแล้วก็ผมอ่ะ เห็นพี่อยู่กับผู้ชายในห้อง2 ต่อ 2แล้วสรุปพี่จะบอกผมได้ยังเมื่อกี้เป็นใคร
ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ
ไม่ใช่
ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาเป็นลูกหนี้พี่เองแหละเขามาส่งดอกพี่
อ๋อเดี๋ยวนี้ลูกหนี้ส่งดอกต้องส่งถึงในห้องถึงเตียงนอน ต้องมีหอมแก้มกันด้วย สงสัยคงกู้ไปเยอะสิท่า
นี่ตาฝาดหรือเปล่าพระคงคานี่พูดแบบนี้ไม่กล่าวหาพี่ชัดๆนะ
พี่เพ็ญแขคงคานะรู้นะว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่คงคานะไม่ใช่เด็กตัวเล็กแล้วที่จะไม่รู้ภาษา พี่ไม่ต้องมีคำอ้างกับผมเก็บคำอ้างทุกคำไว้อ้างกับพี่อาคมดีกว่าเพราะวันนี้ ผมจะเอาความนี้ไปบอกกับพี่อาคม เป็นอะไรพี่เป็นแผล
อะไรกันล่ะพี่
และแล้วก็ใช้เล่ห์มารยาของหญิงครับ
ไม่เห็นพี่เลย พี่เป็นแผล
พบกับสยาคม
พี่ต่อยผมดีๆนะ พี่อย่าทำแบบนี้
รับบทโดยพระเอกขนมหวานครับ ทองหยอดอยุธยา หรือประมวลศักดิ์สองครับนี่ครับ
อย่าคม
โอ๊ย เสือ
นี่มันอะไรกัน ข้าวที่ผมเห็น คุณไก่คงคา มันคืออะไร
เสีย นี่ถ้าเสียมาไม่ทันนะ ป่านเนี้ยเพชรแขก็คงปูยี่ปูยำไปหมดแล้วอ่ะ
คืออะไรครับ
ก็น้องชายของเสียสิคะ เข้ามาในห้องส่วนตัวของเพนแข ก็พอรู้อยู่แล้วเนี่ยว่าแขเนี่ยรวยมากมหาศาลอยากจะเป็นหมูตกทางข้าวสารมาหาแขถึงในห้องนอนตายแล้วทำอย่างนี้ได้ยังไงล่ะแขเป็นผู้หญิงนะมาเข้าห้องสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไงแล้วแขเนี่ยก็มีเสียอยู่แล้วเสียก็เป็นผัวของแขอย่างเงี้ยแล้วน้องชายมาคิดไม่ซื่อแบบเนี้ย
ไม่จริงนะพี่
ถ้าคนอื่นรู้เข้าเนี่ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมอ่ะ และที่สำคัญเนาะมาบอกความรักต่อเพชรแขเพชรแขก็บอกว่าไม่ได้มารักกับพี่ไม่ได้ มันบาปนะแล้วมันเป็นชู้เนี่ยไม่ดี
พี่เป็นไงพี่พูดอะไรอ่ะ
ก็ไม่ฟังความเลยค่ะ สุดกระชากเพชรแข ม จะข่มขืนเพ่งแข เรื่องนี้ต้องจัดการให้เพ่งแขนะคะถ้าหากไม่จัดการให้เพ่ง เสีย เห็นดีกับเพ่งแขแน่
พี่อาคม ทุกสิ่งทุกอย่างคงคาอธิบายได้นะพี่
เอ็งพอได้แล้ว พี่มีคิดเลยว่า เอ็งเป็นน้องของพี่จะทำตัวได้ขนาดนี้
ข้าไม่ได้ทำนะพี่
จำไว้นะ คนที่มีพระคุณต่อพี่ เขาไม่เคยที่จะคิดร้าย แต่คนอย่างเอ็ง อยากจะเป็นหนูตกถังข้าวสารมาก
ข้าไม่เคยคิดเลยนะพี่นะ
ก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างมึงกับกูให้มันตัดขาดกันไป
พี่คม
บ้านหลังนี้มึงไม่มีสิทธิ์อยู่
เป็นไหมคะ
โน่นประตู
ไป พี่คมพี่ไล่ฉันงั้นเหรอ
เพื่อเมียไล่น้องออกจากบ้าน น่าสงสารเจ้าหนุ่มคงคาครับ
ทำไมพี่หลงเมียมากขนาดนี้เลยเหรอ กล้าไล่น้องแบบนี้
ความชั่วซ่อนเร้นเพราะมึงเป็นชู้ ใครๆก็รู้ กันทั่ว
เมื่อกี้ได้ยังไงเนี่ย
คงคาไม่ได้ทำเลยนะพี่
ว่ามึง
โอ๊ย
แอบตีท้ายครัว
ไม่ใช่คงคาสิครับ
มันไม่กลัว ชื่อเสียง ไอ้น้องเลวแหลก มึงแหกเรา จะเอาเมียพี่ไปเคล้า หลอกเคลีย
คงคาไม่เคยมีความคิดแบบนี้อยู่ในหัวคงคาเลยนะพี่
ไป
แขก
พี่ไม่เชื่อคงคาเลยอะพี่
ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว
ที่น้องพูดมา น้องไม่ได้มัวไม่เคยคิดชั่วเล่นชู้
อย่าปากดี
ไม่เชื่อน้องก็ได้แต่อยากให้ถามคนดูว่าใครแอบที่มีคู่เข้าเคลียร์
เอง
อยู่มาหลายที่หาผมนี้ไปปั๊มไอ้ยอดเอ๋ยแนนยังทำไม่เป็น
อีกแล้วนะ
ทำไมพี่คิดแบบนี้
อีกแล้ว
ทำไม่เป็นหรือทำไม่หยุด
ไอ้คนที่แล้วนะกันนั่น นี่ก็อีกคนเหรอ
อะไร ใครเน็ตใคร
อันนั้นพีเอ็กนั่นน่ะนั่นก็ไม่หยุดแล้วนะ
อันนั้นเอ๊ะอันนี้แนน
อุ้ยตายแล้วอย่าไปบอกนะ เน่อย่าปากดีให้มาก
อยู่มาหลายปีหาผมนี้ไปปั๊มพี่ยอดเอ๋ย
ต้อง ใครจะเล็ก
แนนยังทำไม่เป็น
ไม่เชื่อ
พี่มาไล่แห่ เพียงแค่พี่เห็นก็ฟังน้องเน้นเน้นเลยเนี่ย
เป็นบนจิ
ไม่อยากอยู่ใก กับพวกใจกากคงจะหลงมันมากกว่าเมีย ไปพี่จำไว้เลยนะถ้าพี่รู้ความจริงพี่ต้องเสียใจที่สุด
ไปเลย เรียกเสียข้าวสุกไอ้คงคาไอ้บ้า
ไม่ต้องกลัวนะครับ
หงุดหงิดแต่เช้าเลย
แหม อย่าใจร้อนเลยนะคุณเป็นแข ทุกสิ่งทุกอย่างผมรู้ว่าคุณรักผมจริง นี่ คุณไม่ไปเก็บดอกเงินกู้หรอครับได้เวลาแล้วนะครับ
ใช่สิคะ วันนี้เนี่ยแขนะตั้งใจเนี่ยอยากจะให้เสีย
อารมณ์เสียแต่เช้า
ไปเก็บดอกที่บ้านทุ่งลุยลายแต่ก็กะว่าจะไปเก็บแอร์แล้วแหละแต่พอมาเจอไอ้คงคามันอารมณ์เสียมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวเพชรแขเนี่ยจะให้เสียไปเก็บดอกแทนเพชรแขนะคะ
ไม่มีปัญหาครับ
ได้ค่ะและรีบไปแล้วก็รีบกลับมานะรู้ไหม
ครับ
พอไปนานไม่ได้เดี๋ยวแขคิดถึง และที่สำคัญด้วยนะ
ครับ
เสียอยากจะได้อะไรเนี่ยแขเนี่ยยกให้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินมากมายอยากจะได้รถขับรถเบนซ์กี่คันกี่คันก็เอาไปเลยแต่แขเนี่ยขออยู่เรื่องเดียวนะคะ
ครับผม
เรื่องผู้หญิงเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีเด็ดขาด
แน่นะ
ครับผม
สัญญา
ครับ
ก็ได้ ถ้าหากว่าตกลงเรื่องผู้หญิงอย่าให้ฉันรู้แต่หากว่าแอบมีเมียเล็กเมียน้อยแล้วก็ได้เห็นดีกันแน่ ไปแล้ว
ดูสิ เดินสวยไหมเมียผมเอง <laughs> ไอคนขับรถ เองอยู่ไหนวะ
ครับ
ฮะ ออกมาหาฉันหน่อยวันนี้ฉันต้อง
พบกับดาวตลกน้องบานลูกข้าเรือครับพี่น้องรับบทเป็นคนขับรถ
ไปเก็บดอกเงินกู้แทนเมีย
พระเอกคนอื่นตีเพลงออกตลกตัวอย่างนี้ไม่ตีไงแก เมากันแล้วสิ เอาดีครับ
นี่ใครเนี่ย
เอาผมคนขับรถไงจำไม่ได้เนี่ย
แต่งตัวทุเรศแบบนี้เหรอ
เอาก็ต้องแต่งตัวให้มันได้ให้มันดูมาตรฐานหน่อย
ชื่ออะไร
เอาจำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ผมไง
ใคร
ประยุทธ์ จันทร์อังคารพุธ
โอ้
ประยุทธ์กัน
นี่ครับนายยุทธ วันนี้ฉันต้องไปเก็บดอกเงินกู้แทนเมียฉัน
อ๋อ ผมเข้าใจว่าท่านเนี่ยคนรวยจะเก็บดอกเงินกู้มันทุ่งลุยลายผมอยากจะรู้ว่าท่านนะโถไม่ต้องไปเก็บอะพวกมาส่งดอกถึงที่แล้ว
บ้านทุ่งลุยลาย
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับผมที่มีรางวัลน้ำใจกับพระเอกยอดกตัญญูครับเป็นพระเอกที่น่ารักแม่ แม่ซื้อของมาให้เนี่ยเก็บกลับบ้านหมดแล้วก็มาแดกกับกู
พอแบ่งกันหน่อย ฉันจะต้องไปเก็บดอกเงินกู้นายเอารถคันที่หรูที่สุดกำหนดคัน
วันนี้เอา BM ไปไหม
ไม่เอา
เบนซ์สปอร์ต
ไม่เอา
ออดี้
เอาที่สูงกว่านี้
เอาที่ดีกว่านี้
เอาที่ดีกว่า
เอานี่ไหมผมเพิ่งไปถอยมาเมื่อวานแต่รุ่นนี้นี่เป็นรุ่นไทยประดิษฐ์
มันดีไงวะ
เอ้าสังเกตง่ายๆโลโก้เนี่ยแลมโบกินี่เนี่ยจะเป็นรูปวัวกระทิง
อืม
จาขั้วนี่จะเป็นรูปเสือกระโดดใช่ไหมแต่รุ่นไทยประดิษฐ์เนี่ยเป็นรุ่นพญานาคคู่
อืม ไอ้พญานาคคู่
ใช่สองฝั่งสองฝั่ง
มันเป็นยังไงวะ สองฝั่ง
สองฝั่ง
แล้วมันดียังไง
เอาดีดิต้องพูดจะก็อย่างว่าง่ายๆรถต้องก่อนเนี่ยพวงมาลัยไม่ขับซ้ายก็ต้องขับขวาแต่พญานาคคู่เนี่ยขับหลัง
ขับหลัง
ครับ
กูนั่งไหน
ไม่ต้องนั่งท่านนอน
นอนข้างหลัง
นอน
นอนเลย
นอนเหยียดยาวนอนผมขับติดท่านนอนข้างหน้าพญานาคคู่อยู่นี่
อ๋อแล้วกูจะบอกพามึงถูกไหมที่กูนอน
โอ้สมัยนี้มีอะไรนำทาง
GPRS
ไวกว่าเยอะ
ไว้กว่า 4G
ไม่ต้องใช้นี่เลย
อินเทอร์เน็ตไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้
เร็วกว่า
เร็วอ่ะ
อะไรวะ
ให้หลวงพ่อนำทาง
เฮ้ย ไอ้นี่เล่นทะลึ่ง
อันนี้เพลงติดเครื่องเสียงมาด้วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคันอื่นมา
อ่ะเดี๋ยวคอยสักครู่ผมไปเอารถมาก่อน
เอาคันที่มันอยู่ข้างหลังบ้านน่ะ แต่ไม่ต้องที่อยู่ข้างหลังอ่ะเอาอยู่ข้างหน้า เอาคันที่อยู่คันที่สามไอ้หนู คันที่สามจากซ้ายมาจากซ้ายมาขวา เอาคันที่มันมีล้ออ่ะ
มาแล้ว
ไอ้หนูเอ็งมาแปลกๆอะไร เดี๋ยวนี่อะไรแกทำอะไรฉันเนี่ย
อ่ะรถไม่มีล้อจะวิ่งได้ยังไงล่ะท่าน ล้อแม็ก
แม่ก็
ขอบ15ของเดิมขอบ15ผมไม่เปลี่ยนมาขอบ18
เอ้ย ที่ขอบ15กับ18นี่มันไม่ค่อยดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาว่า เอาขอบ10ก็พอ เอาเล็กๆพอแล้วนะไอ้หนูเดี๋ยวฉันจะต้องรีบไป
หาหมอนะ หยอดเรานี่เป็นลำมันนาดนะหยอดนะ
เอาเรื่องเล่นมาพูดอยู่ได้
มันเรื่องจริงมันไม่ใช่เล่นนะเด็ก
ฉันอายเขา
มาเดี๋ยวทำเสียงท่อด้วยเพราะว่าเพิ่งแต่งท่อมาทำเสียงท่อด้วยนะ
ให้สิทำเสียงให้
เออ
พ่อ พ่อ พ่อ
แม่กันดิ
แม่ไหนวะ
แม่เขาก็นั่งดูกันเยอะ ไม่เกี่ยวกัน
ตัดท่อทิ้งไปเลยฉันไม่เอา
ไป
ไอ้หนู
อ้าวเฮ้ยไปแล้ว แกจะยืนทำไมแตกเลยเหรอ